กลมโตสาดแสง สีแดงยามเช้า ส่งยิ้มให้เราอบอุ่นทั่วกัน เด็กๆตอบคำถามปริศนาคำทายนี้ได้หรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์นั่นเอง เราสามารถเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลาไหนคะ ค่ะ เราสามารถเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลากลางวัน วันนี้นะคะ คุณครูไลลาก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเวลากลางวันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กลางวันเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ตก คนส่วนใหญ่จะตื่นและทำงาน ส่วนเด็กๆ ก็จะไปโรงเรียนหรือเล่น กลางวันเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะทำหน้าที่ให้แสงสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้โลกอบอุ่น ผ้าแห้งเร็ว และนำมาถนอมอาหารได้ด้วย และเมื่อถึงเวลากลางคืน ดวงอาทิตย์ก็จะหายไป
เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้กันเลยค่ะ
Sun ดวงอาทิตย์ Sun ดวงอาทิตย์
เด็กๆ เรียนรู้เรื่องกลางวันกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและคำศัพท์ในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเลลาต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ